สวัสดีครับผมค่ายบั้งไฟน้อยสังกัดจารย์ม็อบคือเก่าคือเก่าครับผม ค่ายน้อยๆใหญ่กว่าช่องคลอดน้อยนึงนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับผม สิพาพี่น้องไปทดสอบบั้งไฟขนาดหกหุนนะครับสี่สิบห้าเซนถึงสี่สิบเจ็ดเซน นะครับ มีไม้สแกนะครับ ไม้สแกไม้สะคังแล้วก็ไม้ขาม เปียนะครับ ที่ว่าเหลือยังไม่ทันได้ทดสอบนะครับให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิไปทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หางครับพี่น้อง ไม้ไผ่เปาะ ต้มไว้แต่ คลิปก่อนๆนะครับ เบาแล้วครับพี่น้อง ถือว่าใส่ ใส่ได้อยู่ครับแต่ว่า เอามาใส่ยังบ่ทันได้นะครับ รอมันแห้งไปจากอาทิตย์หนึ่งก่อน ไปชมกันอยู่ ทงเลยครับพี่น้องอยู่ฐานเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามจุดแล้วนะครับ ทดสอบ ปลากระเพราเฮาแล้วครับ มื้อนี้ได้มือล้างผู้ใหม่มาล้างครับผม จะสิขึ้นหรือบ่ขึ้น สถานีบนเก่าแล้วครับเป็นที่คุ้นเคยแต่แต่คลิปก่อนนะครับตอนที่หนึ่งนะครับ บางแรกลมหางแล้วครับพี่น้อง ไม่สักครั้งนะครับ ตอนนี้น้องๆกำลังขมักเขม้นครับ เบาอาดเบาอาดเบาฟิวเบาว่างมื้อนี้ เบาฟิวเฮ็ด งานไฟ ให้เบาอาดมาล้างแทน โอ้ทางบักน้อยบักใหญ่เลยครับพี่น้องบางแรกนะครับตัวนี้เป็นไม้สักครั้งนะครับ มีได้สร้างไม่ได้ขึ้นดีวะ จวดด้วยเก่าหรอวะติ หยัดต่อนะครับ หกหุนไม้สักครั้ง นี่ครับลักษณะบั้งไฟบ่มีข้อนะครับบังนี่ ลำตัวล้วนครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงฐานนะครับหมอเก่าแล้วครับมื้อนี้แดดแจ่มแดดแจ้ครับ เดี๋ยวผมมาทางจะเข้าก่อนครับพี่น้อง ย้ำไม่สักครั้งนะครับบังนี่ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเซนนะครับ ถ้าหลังหนวดกุ้งมันถ้าเบิดบังก็ได้ ถ้าหางมันนะ ได้ไปซื้อนะเพราะเป็นพิธี ไปชมตอนขึ้นเลยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ห่างจากฐานจุดประมาณ สามสิบเมตรนะครับเลยจุดเก่ามาหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไฟของผมก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับตอนนี้ไม่สักครั้งนะครับบ่มีข้อแล้วครับบางนี่ลำตัวล้วน พร้อมแล้ว หนึ่งสองสามไป โอ้ย ออกดินน้อยนึงครับพี่น้องแต่ว่าโอ้ดินแห้งแล้วบาด แต่ว่ายังไปต่อได้ครับพี่น้องหางอยู่บ่อยู่ครับ โอ้ร่อนแล้ววะนี่ หินเหลี่ยมแมบอยู่เท่านึงเบาวะ เอาคุณแม่คุณแม่ขางควนขางควนฟังเนี่ยเหลี่ยมๆเนี่ย เขาควนแล้วนั่น หางขาดดิ โอ้นี่แม่เหลี่ยมๆนี่แม่ เอ๊ะต่ำๆนี่ลงมาแล้วนี่ บ่ผ่านครับพี่น้อง ตามควนเลยนี่ ออกตัวแห้งครับ โอ้ย เตะเลือกเชือกอีกต่างหาก ไม่สักครั้งนะครับ เขาก้อนเมฆ สีขาว ทิ้งหัวลงเลยพี่น้องท่าเดียวเลย สุดท้ายเวิร์ดตึ๊บ ไปชมบังที่สองกันครับพี่น้อง บ่ผ่านครับบังนี่ แห้งโผดนะครับ บังที่สองครับพี่น้อง บังนี้สิ ลองหู้เองครับ ปล่อยหางเปลือยนะครับบังนี่ เป็นหางน้อยนะครับพี่น้อง จำนิ้วซี่ผมนี่ครับน้อยก็นิ้วซี่ครับ ทดสอบหางน้อยครับ เป็นท่านไม่สแกนนะครับบังนี่ ถ้าเบิ่งครับมันถีผ่านบ่ผ่านนะครับ ติดตามกันไว้ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นท่านไม้แก่นะครับ ไปครับพร้อมแล้ว หางหน่อยนะครับพี่น้องบ้างนี่ ตอนนี้กำลังต่อสายไฟนะครับพี่น้อง ท่านไม่แจนะครับบางนี่ความยาวสี่สิบเจ็ดเซนครับ รูปหางท่าสไลด์ ใส่บางน้ำ พร้อมแล้วนะครับท่านไม่แจหกหุนสี่สิบเจ็ดเซนนะครับบางนี่ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป หางหน่อยนะครับพี่น้อง ไปเกี่ยวหน่อยนึงครับ พาขวัญเมฆครับคุณ โอ้ นมไหลหน่อยนึงครับ เบา โอ้ย หายสะบัดนี่กล้องกล้องเลยเร็ว เบาดีครับพี่น้องบางนี่มั่นใจเลยครับ เบิดควนมันหายเลยพี่น้อง บัวนี่นี่ซ่องซื้อนี่ โอ้มันยังอยู่สูงอยู่โค้งหน่อยนึง บัวซ่องซ่องบริเวณนี่บ่เห็นแล้ว แถวนี้ละ
ไม่เห็น
หืม
ไม่เห็น
นี่นี่ บังที่สามครับพี่น้องตัวนี้เป็นไม้ขามเปียนะครับ จุดไปบังว่าหันหาย นุ่มจะคอลงมาประมาณ แปดที่หาองศาครับเราก็มาเผา เห็นเบาเหลี่ยมแมบแมบแมบสองเทียครับหายเลยบัดนี้ รับประกันว่ามีเสียบแท้แน่นอน ลมมันแห้งกับฝ่ามันเป็นใสๆนะครับ ฝากสุดท้ายพี่น้องจุดคำเลยมือนี้ พี่น้องในเบื้องนะครับตัวนี้เป็นท่านไม้มะขามเปียนะครับ ลูกหางท่าสไลครับ คำไปแล้วครับพี่น้องนี่ ตะเว้นรับยอดไม้นะครับมีจุดให้เบิ้งซื้อนะครับ ตอนลงจักสิเป็นยังไงเห็นบ่เห็นกะ บ่ดูนะครับขอแค่ให้ขึ้นหายกับพ่อแล้วพี่น้อง ขึ้นหายแสดงมาผ่านครับผม ตอนนี้ไม้ขามเปียนะครับบางนี้สี่สิบหกเซนครับ พร้อมแล้วนะครับ หนึ่ง สองสามไป โอ้แห้งครับพี่น้อง ไปบ่ได้เลยครับ เดี๋ยวเป็นหุงเลยพี่น้องคำพูด จะหัวใส่เหรอ ดึงตัวเองลงมาครับ อยู่ หายซ้ำ ประมาณเจ็ดสิบห้าองศาครับดึงตัวเองลงมา แล้วก็หายไปเลยนะครับ มืดเหลียวไปเองครับคำ ดึงตัวเองมาถึงเจ็ดสิบห้าองศาแล้วก็เผาหายไปเลย สรุปว่าแห้งโพดนะครับ ไม่แน่นี่ เบรกน้ำตัวเจ้าของครับแต่ว่า ไปต่อได้น้อยนึงนะครับไปโค้ง น้อยนึงนะครับ หายครับผม โอเคครับผมยังไงก็ ฝาก กดติดตามนะครับช่องค่ายบั้งไฟน้อยสังกัดจารย์ม็อบนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมถัดมาก็กดติดตามนะครับพี่น้อง กดไลค์นะครับ ค่ายบั้งไฟน้อยสังกัดจารย์ม็อบ นะครับทดสอบท่านให้พี่น้องเมื่อนะครับผมผสมสูตรครับผมนะครับเป็นสูตรเดียวกันไม่อันไหนขึ้นดีบ่ดีกับพี่น้องพิจารณากันเอานะครับผมทั้งตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เสียสละ เวลาเข้ามาชมคลิปของผมนะครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเก่งเฮ็ดหยังกันดอกครับผมเฮ็ดจุดเล่นให้พี่น้องในเบื้องนี้แหละครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับผมค่ายบั้งไฟน้อยสังกัดจารย์ม็อบ ขอขอบคุณและ สวัสดีครับผม ไม่อีหยังก็เฮ็ดขึ้นดีเบิดแล้วครับพี่น้องอยู่ที่เฮาผสมมือนะครับแล้วแต่สูตร นะครับสูตรเพิ่นเฮ็ดถูกก็ถูกนะครับไม่อีหยังก็ขึ้นคือกันล่ะครับ ผมค่ายบั้งไฟน้อยสังกัดจารย์ม็อบนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่เฮ็ดบั้งไฟน้อยคือกันนะครับบ่ว่าสิเป็น มือสมัครเล่นมือใหม่มือเก่านะครับขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกค่ายทุกท่านนะครับ เฮ็ดพัฒนาฝีมือบั้งไฟให้ได้เก่งๆทุกค่ายทุกคนนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆและสวัสดีครับผม